ค่าแรง400ใช่ไหมค่าแรง400ใช่ไหมแล้วทำงานใช่ไหมค่าแรง400กินข้าวมื้อนึง50 บาทจะมีเมียคนหนึ่งอ่ะเลี้ยงเมียด้วยเอา อ่ะ สองคนสองคนก็100แล้วกินข้าวสามมื้อซัดไป300แล้วใช่ไหมสองคนนะ ทีนี้ไม่ได้กินข้าวสามมื้อแล้วกินอย่างพระเลยสองมื้อทโยมบอก ถ้ามีเมียสามคนไม่ต้อง ไม่ต้องแล้ว อดให้ตาย รอ10,000อยู่รออยู่10,000แต่ว่าเขามีข้อแม้นะห้ามใช้เกิน4 กิโล แล้วจะเกิด ไปดูบ้านนอกนี่นะ ไอ้คนออกกฎหมายบางทีมันนั่งหลับหูหลับตาออกอยู่ในเมืองนะไอ้คนออกกฎหมายจริงๆนะ มันบอกว่าเงิน10,000เนี่ยใช้ในรัศมี4 กิโลถ้าผายไม่ได้ลืมตาลืมหูลืมตาดูบ้านนอกก็เลยบ้านนอกนะบ้านหลังนึงห่าง